ใครยังไม่มีบัตรที่ใช้ลงทะเบียนรถไฟฟ้า
ยี่สิบบาทตลอดสาย
วันนี้จะพาไปลงทะเบียน
บัตร
emv ผ่านแอปเป๋าตังกันค่ะ
ขั้นแรกก็เปิดแอปเป๋าตังขึ้นมานะคะ
จะเห็นเป๋าตังเปย์อยู่ด้านล่างเราต้องสมัครเป๋าตังเปย์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วเลือกที่บัตร
เรา แล้ว
Pay and แมงมุม จากนั้นเลือกสมัครบัตรใหม่ จะเห็นบัตรแมงมุม emv ขึ้นมา เลือกบัตรแมงมุม
เลือก
emv กดเข้าไปจะเห็นรายละเอียดเกี่ยวกับบัตรมีรายละเอียดบัตรตามนี้เลย
จับ
อัตราค่าธรรมเนียมของบัตรออกบัตรครั้งแรกจะเสีย
การ
ห้าสิบ บาท และยังมีการจัดส่งบัตรอีกด้วยนะ สี่สิบสองบาท
ฟรี
ค่าธรรมเนียมรายปีตลอดอายุการใช้งานและทำความเข้าใจข้อตกลงและเงื่อนไขของการใช้งานบัตรเงื่อนไขการใช้บริการกดตกลงได้เลยนะ
อ่าน ยอมรับ
จากนั้นกรอกข้อมูลในการสมัครบัตร เลือกชื่อบนบัตรกดเลือกได้เลย เสร็จแล้วก็จะมีที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารหรือบัตรมาให้เราที่บ้าน
กรอกรายละเอียดเรียบร้อย กดถัดไปได้เลยนะ
ข้อมูลบัตรก็จะโชว์ขึ้นมา พร้อมที่อยู่จัดส่งบัตร ตรวจสอบรายละเอียด และยังมีค่าธรรมเนียมและค่าจัดส่งอยู่ที่ เก้าสิบสองบาทชำระผ่านเป๋าตังเปได้เลยนะสมัครบัตรสำเร็จแล้ว
กด เมื่อ รอรับบัตรของคุณตามที่อยู่จัดส่งภายใน เจ็ด วัน ตามวันทำการ
บัตรแมงมุม เอ็ม อี วี สามารถใช้กับรถไฟฟ้าสายสีอะไรได้บ้าง
สายสีเหลือง
สายสีชมพู สายสีม่วง
สายสีน้ำเงิน
สายสีแดงและ แอร์พอร์ตลิงก์